ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับพี่ก็จะพามาดูนะครับ ID Free Fire ที่เทพที่สุดในโลก เลยนะครับที่เจ๋ง
Chegou a hora,
ที่สุดในโลกเลยนะครับผมนะน้องๆอยากดูแล้วใช่ไหมผมว่าจะมีใครบ้างนะครับผมว่าจะมีใครบ้างสำหรับ
solta o som.
Free Fire นะครับที่เก่งที่สุดนะครับที่เก่งที่สุดในโลกในเกมเลยนะครับผมนะวันนี้พี่จะพามาดูนะครับว่าจะโหดจะแค่ไหนนะครับผม ก็จะประมาณไหนนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับผมพี่มีแจกทุกคลิปนะครับผมคลิปนี้เหมือนเดิมเลยกติกาเหมือนเดิมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบที่สำคัญนะครับผมคอมเมนต์ UID ตัวเองคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ทำตามกติกากันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่พาไปแจกเพชรกันเลยนะครับผมพี่พาไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับก็ เป็นคลิปนะครับที่พี่ลงวันเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละนะครับผมก็จะเป็นคลิปกิจกรรม Booyah นั่นเองนะครับพี่ก็ เอาลิงก์มาเรียบร้อยนะครับคือในเว็บ YouTube Random ก็คือเว็บสุ่มนั่นเองนะครับสุ่มคอมเมนต์นั่นเองนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย195 คนเลยนะครับผมก็ผู้โชคดี 1 คนเท่านั้นก็คือคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับผมไปเลยนะครับผมคนแรกว่าไง
เอ้ยอันนี้คนเดิมนะครับอันนี้คนได้ไปแล้วเมื่อวานนะครับผมก็เปลี่ยนคนใหม่บ้างนะครับนะเห็นไหมนะครับน่าจะคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับผมโอเคไปเลยครับผม อันนี้พี่ไม่รู้นะครับว่าไหนชื่อเฟซไม่ระบุมานะครับไม่ได้นะครับผมต้องระบุด้วยนะครับว่าดีๆว่าชื่อเฟซนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้นะครับผมเอ้ย ไปครับผมอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมไปเรื่อยครับผมอันนี้หลายคอมเมนต์นะครับผมพี่จะตัดสิทธิ์นะครับถ้าหลายคอมเมนต์นะครับต้องคอมเมนต์เดียวเท่านั้นนะครับผมนะสำหรับน้องคนเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมนะครับต้องคอมเมนต์เดียวเท่านั้นนะครับผมไปครับผม ไปครับผมไปครับผมเรื่อยๆครับผมต้องมีสักคนนะครับผมต้องมีสักคน ต้องมีสักคนครับผม ต้องมีสักคน เรื่อยๆครับผมยาวๆครับผมยาวๆครับผม
ได้แล้วครับผมได้แล้วนี่เลยนะครับก็เขาบอกว่านะครับผมก็ทำตามแล้วครับผมมี UID นะครับแล้วก็ชื่อเฟซนะครับเหตุผลผมจะได้คาตานะดอกไม้และผมเหลือ 99เพจโอเคจัดไปน้องชายนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับผม แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับพี่ก็เติมจริงนะครับช่องพี่เติมจริงแน่นอน 100% นะครับนี่นะครับผมพี่ก็ ไปซื้อนะครับบัตร Garena จากเว็บเทพทูมานะครับผมโอเคนะครับนี่เลยนะครับเติมจริงแจกจริงแน่นอน 100% นะครับผมยืนยันไปเลยนี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับก็น้องคนนี้ได้รับ68เพชรกันไปฟรีๆนะครับนี่นะครับหลักฐานนะครับการโอนก็คือวันนี้เลยนะครับผม5โมงนะครับวันที่26นะครับผมนะ นะครับนี่เลยนะครับโอนแล้วเรียบร้อยนะครับเติมให้แล้วเรียบร้อย68เพชรกันไปฟรีๆเลยนะครับก็สำหรับใครที่จะได้แบบนี้นะ ครับอย่าลืมนะครับ
Chegou a hora,
อย่าลืมคอมเมนต์
solta o som.
UID คอมเมนต์ชื่อเฟซที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่ทำตามกติกาก็คือไม่มีโอกาสได้แบบนี้นะครับที่สำคัญคนละ1คอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับ ผมก็ไม่ยากเลยนะครับ
Chegou a hora,
สำหรับกิจกรรมง่ายๆสายฟรีทำได้เลยนะครับผมอยากได้ฟรีๆอย่าลืมคอมเมนต์
solta o som.
UID คอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้ที่สำคัญดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ
Chegou a hora, solta o
รหัส Free Fire ที่เก่งที่สุดในเกม และที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมสำหรับUID แรกนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผม เรามาดูคนแรกกันครับผมเรามาดูคนแรกกันเลยว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม นะครับคนแรกจะโหดขนาดไหนเรามาดูกันเลยนะครับผม UID ตามนี้เลยนะครับ320650 30นะครับผม47นะครับผมกดตกลงไปเลยนะครับผมเรามาดูคนแรกกันนะครับผมคนแรกโอ้โห ก็คือชื่อนี้เลยนะครับ B2K นั่นเองนะครับหลายคนคงคุ้นชื่อกันดีนะครับผมสำหรับพี่คนนี้นะครับผมก็เป็นชาวต่างชาตินะครับผมโอ้โหคนกดไลค์ดูคนกดไลค์ก่อนนะครับน้องๆดูคนกดไลค์ก่อนครับผม คนกดไลค์ 24,721 คนโอ้โหโคตรสุดนะครับผมดูเขาแต่งตัวโอ้โห สุดบอกเลยว่าสุดนะครับผมสำหรับคนนี้นะครับคนกดไลค์ 24,721 คนนะครับผมอยู่ดีตามนี้นะครับแล้วก็อยู่แคนนะครับ IM 50นะครับผมแล้วก็สีขั้นสูงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เกือบพันนะครับผมโอ้ยแล้วก็เล่นล่าสุดเนี่ยโอ้โหที่หนึ่ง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 นะครับผมได้รับโบย่านไปเลยนะครับผมแล้วก็เรามาดูประวัติการเล่นกันบ้างนะครับโอ้โหแค่ประวัติก็ สุดๆแล้วนะครับน้องๆคือดูโซโล่นะครับเราไปดูโซโล่ก่อนโซโล่เดียวเลยนะครับผมก็อัตรายิงหัวใน 31.16% เลยนะครับโคตรสุดยิงหัว 1,300 นะครับผมโอ้โห จะสุดไปไหนวะเนี่ยนะครับแล้วก็เล่นคู่เนี่ยนะครับผมก็ อัตรายิงหัว 30% นะครับยิงหัวไป 2,600 นะครับโอ้โห โคตรสุดนะโคตรสุดนะครับแล้วก็เล่นทีมเนี่ยแบบ4คนเนี่ยนะครับก็อัตรายิงหัว 31 นะครับผมยิงหัว 13,216 คุณพระช่วย สุดจัด โคตรสุดนะครับพี่บอกเลยโคตรสุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โหนี่ประเดิมเปิดหัวแล้วเนี่ยแค่นี้แล้วนะครับผมนี่แค่เปิดหัวนะครับผมโอ้โหนี่นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากดูนะครับแบบพี่นะครับก็ @UD ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะครับผมโอเคนะครับเราดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับผม คนต่อไปคนที่2กันเลยนะครับคนที่2ก็คือ UID นะครับ 979นะครับผม298นะครับผม35โอเคกดตกลงไปนะครับมาแล้วนะครับผมปึ๊บ กดดูประวัตินะครับผม โอ้โห เป็นพี่คนนี้เลยนะครับ BNL นะครับผม BNL พี่คนนี้เลยนะครับผมโอ้โห คนกดไลค์เมื่อกี้ว่าหนักแล้วนะครับผมดูคนนี้ 30,000 โอ้โห 37,450 นะครับผมโอ้โห จะสุดไปไหนวะเนี่ยนะครับผมก็ ชื่อตามนี้เลยนะครับแล้วก็UID ตามนี้แล้วก็ clan นะครับ Over Power นั่นเองนะครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ย โอ้โหสุดเหมือนกันสิทธิ์ขั้นสูงก็สุดเหมือนกันแล้วก็การเล่นล่าสุดเนี่ยก็คือที่1ที่1ติดๆเลยนะครับก็คือได้รับ Booyah ทั้ง3เกมติดเลยนะครับผม สุดบอกเลยว่าสุดเรามาดูในส่วนการแข่งขันโปรไฟล์รูปโปรไฟล์กันบ้างนะครับเรามาดูส่วนรายละเอียดนะครับรายละเอียดโซโล่นะครับผมโอ้โห โซโล่อัตรายิงหัวถึง 22.64% นะครับยิงหัวไปแล้ว540หัวนะครับผม โอเคนะครับสำหรับโซโล่เดี่ยวนะครับเรามาดูนะครับโซโล่คู่นะครับไอ้โซโล่คู่อะไรวะ คือเล่นคู่นั่นเองนะครับผมก็ยิงหัวไป 20% นะครับผมแล้วก็ เล่นทีมเนี่ยนะครับเล่นทีมก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนะครับผมยิงหัวไป 26.19 นะครับผมแล้วก็ยิงหัวไป 15,582 หัวนะครับโอ้โหสุดนะครับสำหรับคนที่2นั่นเองนะครับสำหรับคนที่2ก็สุดไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่2ก็สุดไปเลยเนาะ นะครับผมก็ผ่านไปนะครับผม เรามาดูคนที่3กันบ้างนะครับผมเรามาดูคนที่3กันบ้างเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คนที่2ก็ สุดเหมือนกันนะพี่บอกเลยว่าสุดเหมือนกันนะครับผม เรามาดูคนต่อไปกันบ้างนะครับคนต่อไปก็คือ คนที่3นั่นเองนะครับคนที่3นั่นเองก็คือUID 608823917โอเคกดตกลงไปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมปึ๊บ มาแล้วนะครับผมโอ้โห คนกดไลค์แค่2นะครับแต่การเล่นเขานี่โอ้โห เดือดจริงๆนะครับแคนก็ไม่มีสีขั้นสูงก็ไม่มีนะครับผมเอาเรามาดูในส่วนโปรไฟล์กันบ้างนะครับผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับผมโอ้โห รหัสที่3นี่มาแบบไหนวะนี่มาแบบงงๆเลยนะเนี่ยดูนะครับผม ดูที่1 3 3ติดนะครับแต่ว่าคนกดไลค์2คนนะครับผมก็เป็นUID นะครับที่แปลกแล้วก็เก่งระดับหนึ่งนะครับเก่งระดับหนึ่งนะครับผมโอ้โหคลายเครียดได้เลยเนี่ยสำหรับ UID นี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับเลเวล8นะครับคนกดไลค์2นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับหลงมาจากไหนวะเนี่ย โอเคเรามาดู รหัสที่4กันบ้างนะครับรหัสที่4กันบ้างก็จะเป็น UID 45นะครับ 2596นั่นเองนะครับอ่ะกดตกลงไปเลยนะครับปึ๊บนะครับโอ้โหเวล70นะครับผม คนกดไลค์ 17,909 คนเลยนะครับอ่ะก็อยู่แค่นี้นะครับผมแล้วก็นะครับในส่วนเสียงขั้นสูงเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับเสียงขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนการเล่นเนี่ยนะครับก็ได้ที่1 3ตาติดนะครับบอกเลยว่าสุดนะครับใครอยากเข้าไปดูก็ add UID ตามนี้เข้าไปเลยไปดูได้เลยนะครับหรือว่า add เพื่อนไปได้เลยนะครับผมแล้วก็โอ้โหดูคนกดไลค์ก็โหดแล้วนะครับโอเคผ่านไปนะครับสำหรับคนที่4นั่นเองนะครับผมนะเรามาดูคนที่5กันบ้างนะครับคนที่5กันบ้างเนาะ คนที่5ก็ขอเดี๋ยวพี่ขอใส่ UID ก่อนนะครับผมนะ คนที่5 UID ก็คือ2067นะครับ46 194นะครับโอเคตกลงไปนะครับเป็นคนนี้เลยนะครับเวล70อีกแล้วนะครับผมโอ้โห สุด โคตรสุดนะครับผมสำหรับคนที่5นะครับผมโอ้โห คนกดไลค์ 13,441 นะครับผมโอ้โหสุดจัดนะครับผมโอ้โหเวล70นะครับผมสินค้าสูงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมโอ้โหเหลืองทุกอันเลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ UID นี้นะครับก็เป็นรหัสที่เก่งอีกรหัสหนึ่งเลยนะครับพี่ก็ว่าได้นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเรามาดูในส่วนUID ต่อไปเลยนะครับผมก็จะเป็นรหัสที่6กันเลยนะครับผม ก็คือ UID 55นะครับผม479535นะครับผมโอเคกดตกลงไปเลยนะครับผมอ่ะ เป็นรหัสนี้เลยนะครับผม อู้ เยอะสุดละมั้งเนี่ยคนกดไลค์ 50,000 เนี่ยเฮ้ย สุด ดูนะครับผม 50,401 คน โอ้โห เวล80คุณพระ โอ้โหดู นะครับผมสีขั้นสูงโอ้โหก็โหดเหมือนกันนะครับผมเป็นพันเลย สุด โอ้ โห ดูคนกดไลค์นะครับผมโอ้ยสุดจริงๆนะครับสุดจริงๆนะครับคนกดไลค์นะครับผมแล้วก็อยู่แคนบอสนะครับผมพี่อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็อ่านถูกนะครับผมเนาะ นะครับดูโอ้โหได้ที่1อันนี้แรกแล้วนะครับเป็นน่าจะเป็นตัวละครนะครับเฮ้ยพี่กดเข้าไปทำไมเนี่ยโอ้ยเบ้ อ่ะนะครับก็นี่นะครับผมดูคนกดไลค์ดิ โอ้โหยอมคนกดไลค์เนี่ยสุดๆอ่ะ 50,000 อ่ะน้องๆนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูรหัสต่อไปกันบ้างนะครับผมรหัสที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อ่ะโอเคก็จะเป็นรหัสที่7แล้วกันนะครับ1313 11296นะครับผมโอเคก็ตกลงไปเลยนะครับผมโหนี่วิว76นะมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันนะว่าจะโหดหรือเปล่านะครับผมปึ๊บ มาลุ้นกันนะครับผมเอา อันนี้ก็ไม่เบานะครับผมผู้หญิงสวยงามเลยนะครับผมหน้าตาสวยเลยนะครับผม คนกดไลค์ 1,512 คนเลยนะครับผมคนเชิญกันเชิญอะไรนักหนาวเนี่ยนะครับผมก็ ไอ UID นี้เลยนะครับเราชื่อนี้เลเวลนี้เลเวล76นะครับผมแล้วก็อยู่ clan นะครับทีมลาวาอะไรสักอย่างนะครับผม แล้วก็สีข้างสูงเนี่ยก็เหลืองทุกอันเลยนะครับแต่อันล่าสุดยังไม่เติมเลยนะครับอันล่าสุดยังไม่เติมส่วนการเล่นก็ โหดเหมือนเดิมนะครับก็ชนะ3เกมติดนะครับผมโหดจัดปลดบอกตามนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะครับ UID ตามนี้เลย 131311296 นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูในส่วน รหัสนะครับผม UID ที่9กันบ้างนะครับผมที่9หรือที่8วะเนี่ย <laughs> อ่ะ70นะครับผมอ่ะ393167อ่ะแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับผมปึ๊บมาแล้วนะครับวิว75นะครับผมจะโหดแค่ไหนนะครับเรามาดูกันเลย ไป ปึ๊บโอ้โหไม่เบาวันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย โหดเหมือนกันนะเนี่ย เวล75นะครับผมอยู่ดีตามนี้คนกดไลค์ 34,458 คน คุณพระช่วย โอ้โหแล้วก็ ยูแคนนะครับผมอะไรสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ออก <laughs> นะครับผมก็ เสียงสูงตามนี้เลยเหลืองทุกอันเลยนะครับอันล่าสุดยังขาวอยู่นะครับผม <laughs> แล้วก็ส่วนการเล่นก็นี่เลย ไม่ต้องบอกคำเดียวว่า สุดจัดเวลิกรุดอ่ะโอเคก็ผ่านไปนะครับผมสำหรับ รหัสที่8เนาะรหัสที่8นะครับผมอ่ะเรามาดูรหัสที่9กันบ้างนะครับผมรหัสที่9ก่อนจะไปรหัสสุดท้ายนะครับผมมาดูกันนะครับผมก็เป็นอยู่ดีเลย97นะครับผม6539เฮ้ยพิมพ์ผิดเอาใหม่นะครับผม976539 3930นะครับผมตกลงมาเลยนะครับผมจวดนะครับผมโอ้โห เว็บ81อ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อกดดูประวัติไปเลยพรึบ พรึบ โอ้ โหคนกดไลค์49,000โอ้โหติด top 2เลยเนี่ยติด top 2เลยเนี่ยเฮ้ย รหัสนี้เอาว่ะเฮ้ย รหัสนี้เอาว่ะ โอ้โหชื่อตามนี้นะครับผมเลเวล81นะครับผม UID 97653930นะครับผมคนกดไลค์เนี่ย 49,771 คน จัด ก็สุด นะครับแล้วก็สีขั้นสูงเนี่ยโอ้โหดู เหลืองทุกอันนะครับผมลูกเกนล่าสุดยังขาวอยู่นะครับผมส่วนการเล่นไม่ต้องพูดถึงนะครับผมโบย่า3อันเนี่ย แตกบอกคนนี้ว่าแตกนะครับผมแตกโอ้โหดูการแต่งตัวก็ไม่ต้องบอกนะครับโคตรเทพ สายเติมด้วยนะครับผมสายเติมด้วย นะครับโอเคเรามาดูรหัสสุดท้ายกันเลยนะครับรหัสสุดท้ายกันเลยนะครับผมรหัสที่10นั่นเองนะครับผมก็ อยู่ดีตามนี้เลยนะครับ3460 30402ไป ฮึบนะครับวิว56โอ้โหคนกดไลค์ 2,700 นะครับผมโอ้โหไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่แคนนะครับผมโอ้โห รหัสสุดท้ายก็สุดเลยนะครับผม <laughs> การเล่น พอมีอยู่พอมีอยู่นะครับพอมีอยู่เนาะ พอมีอยู่นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม โอเครหัสที่10ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ขออธิบายมากนะครับก็ตามที่เห็นนี่แหละนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับ10 ID Free Fire ที่โหดที่สุด
Chegou a hora,
ที่เก่งที่สุดในเกมในโลกเลยนะครับผมก็เก่งที่สุดเลยอันนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศนะครับผมส่วน
solta o som.
ของประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับน้องๆคนไหนมีนะครับทราบว่า UID นี้เก่งที่สุดแล้วก็เทพที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะคอมเมนต์บอกพี่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะนำมาทำคลิปนั่นเองนะครับผมมาทำคลิปให้สนุกสนุกนะครับผมให้น้องดูได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับ 1,000 เพชรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทำตามกติกากันด้วยนะครับผมก็อย่างต้นคลิปนะครับพี่ก็แจกจริงแน่นอน 100% นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูนะครับเรามาดูในส่วนโค้ดกันบ้างนะครับโค้ดก็จะหมด ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับโค้ดกันบล็อกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ใส่นะครับเป็นโค้ดกันบล็อก creator กันบล็อกนั่นเองนะครับก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟเป็นโค้ด skin ปืน3วัน1วันนะครับผมก็ไม่ถาวรนะครับสำหรับ โค้ดนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับเรามาใส่โค้ดกันเลยนะครับนี่เลยนะครับผมนะก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ใส่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมไม่พูดมากทำเพลงนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลย นะครับโอเคถ้า
Chegou a hora, solta o som.
คลิปนี้ครบ 1,000 ภายในวันนี้พี่ก็แจก 1,000 เพชรทันทีเลยสุ่มแจกทันทีเลยนะครับผมอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับจุ๊บๆ